ครับมาดูกันครับว่ามิเตอร์ R คูณ1ทำอะไรได้บ้างนะครับ ผมตั้งค่า เรียบร้อยแล้วนะครับ set zero ohm เรียบร้อย R คูณ1นะครับ ผมจะมาเช็คดูว่าบอร์ดนี้เนี่ยมีการกินกระแสไหม เริ่มแรกเลยครับ ลบจับลบ จากมิเตอร์ขั้วลบจับขั้วลบนะครับขั้วบวกวัดไปที่ขั้วบวกนะครับ เห็นไหมครับ มิเตอร์ตีเข็มตีขึ้นมาที่ 4 โอห์มนะครับอย่าลืมนะครับว่าการวัดมิเตอร์ขนานค่าของโอห์ม จะอ่านจากขวามาซ้ายนะครับ ค่าเข็มที่ตีขึ้นสูงสุด ไม่ใช่ว่าค่ามันจะเยอะนะครับ ค่าน้อยมากนะครับ เพราะว่า เลขศูนย์เนี่ยที่อยู่ด้านขวามือ ตอนนี้ 4 โอห์มนะครับ เราก็มาวัดสลับขั้วกันวัดอีกรอบหนึ่ง เอาลบมาจับบวก แล้วก็บวก จับที่ขั้วลบ เป็นการวัดแบบ reverse bias นะครับ มาดูครับ เป็นไงครับ เข็มไม่ขึ้นเลยนะครับ อยู่ไม่กระดิกเลย ค่าเป็น infinity นะครับ ย่านโอห์ม R คูณ1เนี่ย ค่าโอห์มอยู่ที่ 2K คือ maximum เลยนะครับ ในกรณีที่วัดบอร์ดแบบนี้ เราวัดแบบ reverse ปุ๊บ เรามีค่าโอห์มเกิดขึ้นเนี่ย ค่าโอห์มเกิดขึ้น หมายถึงว่าเข็มกระดิกขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าค่าโอห์มมันน้อยกว่า 2K จากประสบการณ์ผมค่าโอห์มมันน้อยกว่า 2K เครื่องมีการกินกระแสแน่นอนครับ เอาใหม่นะครับ มาเช็คดูใหม่อีกรอบหนึ่งเห็นไหมครับ ผมวัดแบบธรรมดา ลบจับลบ บวกจับบวก เก็บขึ้นครับมิเตอร์ฟองมาที่ 4 โอห์ม ทีนี้ผมอาจจับแบบ reverse bias นะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีการขึ้น นี่คือบอร์ดดีนะครับ